สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง กล้อง Yashica นะครับ นี่ชื่อรุ่นว่าอะไรนะครับ Yashica นะครับ electro 35 นะครับ ซึ่งตัวนี้ เป็นตัวแรกของเขานะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยนะครับหมายความว่าเป็นรุ่นแรกที่ออกมานะครับ ซึ่ง หรือเขาเรียกกันว่าไลก้าคนจนนั่นเองนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยข้อที่เขาต่างกันก็คือว่าเขาเนี่ย จะปรับ ISO ได้แค่ 500 นะครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้รุ่นที่มันใหม่กว่านะครับ แป๊บนึงนะฮะผมจะมี 2 ตัวเนาะนะครับรุ่นที่มันใหม่กว่าอย่างนี้นะครับ เขาจะปรับ ISO ได้ถึง 1,000 นะครับ แล้วก็ ที่มันแตกต่างกันนิดหน่อยก็คืออย่างนี้นะครับ ให้ดูนิดนึงก่อนจะเข้าว่าทำงานยังไงเพราะนอกนั้นก็เหมือนกันแทบหมดนะครับ ที่มันต่างกันนิดหน่อยก็คือว่าหน้าเลนส์เนี่ยนะฮะหน้าเลนส์นะครับ หน้าเลนส์ของ กล้องเนี่ยครับจะมีเขียนว่า color ใช่ไหม color เขียวๆตรงนี้อยู่ color นะครับซึ่งตัวใหม่กว่าจะมีเขียนว่า color ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ผมว่าระยะเขาก็เหมือนกันก็คือระยะที่40 มิลนะครับ f 1.7 นะฮะ40มิลลิเมตรนะครับโอเค โดยที่ให้ดูตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวที่ผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับนะฮะแม้ โทษทีไม่ใช่40 45มิลลิเมตร f 1.7 นะครับ ยาชินอน DX นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับ โดยที่วิธีการทำงานของเขานะครับให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูตัวข้างนอกก่อนเห็นไหมนี่ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นช่องตรงนี้ก็คือจะเป็นช่องที่เอาไว้สำหรับดูว่านะครับ ดูว่าISO เราเนี่ยมันจะหมุนตาม ISO เราสมมติเราปรับ ISO ลงไหมเห็นไหมปรับ ISO ปุ๊บ ไหมครับช่องจะขยายใหญ่ตามยิ่งเราเปิดสุดเนี่ยปุ๊บเนี่ยเปิดที่ 500 นะครับ ISO ตัวนี้ก็จะเปิดกว้าง เพื่อรับแสงครับเพื่อเป็นตัววัดแสงนะครับเห็นไหมเราเปิดเล็กลงแสงก็จะเข้าน้อยกล้องก็จะรู้ว่า ฟิล์มที่เราใช้เท่าไหร่นะครับโอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว rangefinder จอมองภาพเป็นตัว rangefinder นะครับเป็นกล้องแบบ rangefinder rangefinder คือการ โฟกัสแบบภาพซ้อนกันก็คือให้ ภาพมันมาซ้อนกันก็คือเป็นการล็อกโฟกัสให้เข้ากันนะครับ โดยที่ การ rangefinder เนี่ย สิ่งต้องระวังก็คือว่า เพราะว่าภาพกับเลนส์เนี่ยนะครับมันไม่เข้ากันหมายความว่ามันไม่ใช่เป็นภาพที่จริงจากเลนส์ที่เราเห็นเป็นแค่ตัวกะระยะมาให้เฉยเป็นตัวที่บอกระยะเฉยนะครับว่าเข้าแล้วระยะเท่านี้ ผมเนี่ยเคยปิดฝาแล้วไปถ่าย rangefinder หลายรูปปรากฏว่าไม่ติดเพราะผมไม่ได้เปิดฝาถูกไหมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น SLR นะครับ จะมีกระจกเป็น Single Lens Reflex เนี่ยจะมีกระจกในการพับลงมาแล้วเวลาเราถ่ายเนี่ย ภาพที่เห็นกับภาพดูแล้วปิดฝาเราก็จะรู้ว่าปิดฝาอยู่นะครับแต่ตัวเนี้ยเราจะไม่รู้ว่าปิดฝาอยู่นะครับเพราะว่าในช่องมองมันเป็นช่องแยกกันไม่เกี่ยวกับตัวเลนส์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูให้เข้าใจว่าดูให้ชัดก่อนว่าก่อนถ่ายจะถอดหน้าเลนส์แล้วนะครับโอเคนะฮะคราวนี้มาดูด้านล่างกันบ้างด้านล่างนะครับด้านล่างนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เอาไว้ใส่ถ่านนะครับ นี่ช่องนี้เป็นช่องใส่ถ่านนะครับ ส่วนช่องนี้ เป็นช่องที่ เอาไว้กด รีไวฟิล์มเมื่อเราถ่ายเสร็จกดปึ๊กลงไปรีไวฟิล์มนะครับคราวนี้ผมจะให้ดูแล้วกันว่ากล้องตัวนี้ใช้ถ่านอะไรบ้างนะครับถ่านตัวแรกที่ใช้ก็คือ นะครับ นี่ CR 123A นะครับแล้วก็ถ่าน LR 44นะครับ LR 44นะครับนี่2ก้อนด้วยกันนะครับ วิธีการใส่ก็ใส่อย่างนี้ผมเปิดให้ดูอันดับแรกก็ไขมาก่อนไขเหรียญมาก่อน ซึ่งจริงๆแล้วที่ผมอยากทำรีวิวนี้เขาเรียกว่าเพราะเป็นตัวหนึ่งที่ผมใช้แล้วผมชอบมากนะเลนส์ก็คมมากนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย หลายๆคนเรียกกันว่าไลก้าคนจนนะครับ ใช้เหรียญบาทในการหมุนนะครับหมุนแกะออกมานะครับช่วยเขาหน่อยนะครับ นะฮะโอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับใส่ขั้วบวกลงไปขั้วบวกหงายขึ้นนะครับ แล้วก็บวกลงไปขั้วบวกเหมือนกันหงายขึ้นนะครับ ใส่ลงซ้อนไปอย่างนี้เลยนะครับนี่วางซ้อนไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ปิดเข้าไปนะครับปุ๊บปิดเข้าไปแล้วก็นี่ แล้วก็พยายามหมุน ง่ายๆเลย นะครับหมุนเข้าไปเลยฟึบ ฟึบ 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 ฟึบนะครับให้ดูครับว่ามันเกิดว่าใส่ยังไงบ้างนะครับให้ดูอันนี้ก่อนก็คือ ใส่เสร็จปุ๊บนะครับอันดับแรกเลยปุ๊บ มากดดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือการเช็คแบตเตอรี่นะครับกดนี้เห็นไหม กดไปปุ๊บเนี่ยไฟติดก็คือมีแบตอยู่นะครับมีแบตอยู่นะครับโอเคเนาะนะครับนี่คือช่องมองที่เราไว้โฟกัส rangefinder นะครับแล้วก็ นะฮะ นะครับคราวนี้มาตรงสำคัญก็คือว่ามาดูตรงไฟ นี่ครับไฟ over กับไฟ slow ไฟ over ไฟ slow เนี่ยหมายความว่าถ้าเกิด แสงที่เราใช้เนี่ย มันน้อยนะครับ นะฮะ เริ่มขึ้นฟิล์มนะครับแสงที่มันน้อยขึ้นนะครับถ้ากดไปเนี่ยแล้วไฟไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่าสามารถถ่ายได้เลย ได้ยินเสียงชัตเตอร์ไหมครับเนี่ยคือถ่ายได้ก็คือรูปที่ได้ติด นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปปุ๊บนะครับคราวนี้ ผมจะลองลด ISO ลงมานะครับ ลงมาสักเหลือสัก101อ่ะนะครับแล้วคราวนี้ผมปรับ F ไปที่แคบๆให้ดูว่า ไฟเป็นไง เห็นไหมผมกดไปปุ๊บเนี่ยไฟ slow จะขึ้นเพราะแสงไม่พอนะครับพอแสงไม่พอเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แสงไม่พอนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือม่านชัตเตอร์เนี่ยก็จะเปิดช้าลงนะครับให้ดูม่านชัตเตอร์ นะครับ ดู เห็นไหมมันจะเปิดมันจะหน่วงเห็นไหมครับนี่คือ พอแสงมันน้อยมันก็จะหน่วงคือแสดงว่าตัวเนี้ยทำงานระบบทำงานได้เต็มระบบนะครับโอเคนะดูนะ เห็นไหมนี่คือมันหน่วงของมันเองอัตโนมัตินะครับนะส่วน อีกโหมดหนึ่งก็คือนะครับถ้าเกิดมันสว่างนะครับคราวนี้ผมให้ดูเปิดสว่างคราวนี้ผมจะหมุนไปที่ 1.7 นะครับให้ดู test ไฟ over นะครับ 1.7 ปุ๊บคราวนี้ผมเปิดนี้ขึ้นมา ปุ๊บนะครับกดไปเนี่ยอันนี้คือมันไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมมันก็คือถ่ายได้ปกติถูกไหมครับคราวนี้ผมจะเอาไฟฉายฉายให้ดู นะครับนี่ไฟฉายฉายให้ดูเวลาแสงมันเยอะๆนะครับ นะฮะ พอดีว่าผมถ่ายตอนคืนเนาะไฟมันเลยไม่ค่อยมีนะครับ ชึบ ครับ มันคือไฟ over เห็นไหมผมเอาออกดับ ผมส่องไฟติดไหมพอออกดับติดดับติด ดับ ติดดับเห็นไหมครับติดดับแสดงว่าตัวแสงผมใช้งานได้เนาะติดดับนะครับโอเคเนาะแล้วคราวนี้มาดูกันว่าคราวนี้ผมลองไปหมุนไปที่16เหมือนเดิมนะครับ กดไป เห็นไหม slow ก็คือแสงน้อยเห็นไหมแสดงว่าตัวนี้ระบบการทำงานใช้ได้เป็นปกตินะครับ โอเคนะครับโอเคเนาะคราวนี้ เรามาดูกันต่อวิธีการใช้ต่อไปก็คือนะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูท้ายคลิปด้วยนะว่ารูปที่ได้จากกล้องจากเลนส์รุ่นของเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเนาะนี่ฝาแท้ด้วยเห็นไหมยาชิก้าฝาแท้นะครับโหต้องบอกว่า ฝาก็หากันไม่ได้ง่ายคราวนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ฟิล์มนะครับ ผมเนี่ยเคยเจอปัญหาใส่ฟิล์มรุ่นเนี้ยพอดีว่าใส่ไปปุ๊บอ้าว สิ่งเกิดขึ้นคือ ไม่นี่ครับไม่รอดนะครับวิธีการถอดฟิล์มไว้อย่างนี้ครับเปิดนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเปิดนี้มา ปุ๊บดึงขึ้นตรงๆดึงขึ้นตรงๆแล้วก็ดึงปุ๊บมันจะเปิดออกนะครับโอเคนะครับเปิดมาฟลาบนี่โหตัวนี้ต้องบอกว่าเลนส์ที่ใสกริ้งนะครับใสกริ้งระบบทำงานเต็มระบบ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ ตอนนี้ผมมี2ตัวไงผมก็เลย จำใจปล่อยนะฮะนะครับเดี๋ยวก็จะลงขายนะครับ ใส่ครับอย่างเงี้ยจะใส่เข้ามาตรงนี้ใส่ลงไปเปิดฟิล์มให้ดูนะครับเนี่ยให้มันเข้าล็อก ปุ๊บเห็นไหมพอเข้าล็อกตรงนี้จะลงไปเข้าล็อกเสร็จปุ๊บนะครับ โอเคนี่มันเป็นฟิล์มที่ผมเสียนะครับ คราวนี้จุดสำคัญเลยคือตัวนี้ต้องระวังก็คือตรงนี้ก็คือให้มันฟิล์มเนี่ยมันคล้องหนามเตยให้ได้นะครับตรงนี้เราต้องเอาฟิล์มเนี่ย เกี่ยวเข้าไปตรงนี้ก่อน นะครับ หนึ่งนะครับ ไม่ถนัดกล้องติดอยู่ที่หน้าโอเคใส่เข้าไปอย่างนี้โอเคนะครับใส่เข้าไปปุ๊บคราวนี้ เห็นไหมดูตรงนี้สังเกตตรงนี้เป็นหลักตรงนี้ให้หนามเตยมันเกี่ยวเกี่ยวปุ๊บเราขึ้นเลย โอ้ เห็นไหมพอเกี่ยวปุ๊บ จบแล้วนะครับถ่าย ปักหนึ่งทีกดอีกทีนึง ปุ๊บเห็นไหมครับหนามเตยเกี่ยวเข้า เรียบร้อยไปนั้นเรียบร้อยแล้วก็ใส่ปิดเข้าไปนะครับ คราวนี้ก็จะดูตรงนี้ก็จะวิ่งตรงนี้ก็จะวิ่งปกติกดไปหนึ่งทีปุ๊บวิ่งไปไหม เนี่ยกดปุ๊บนะครับวิ่งปกติ ตัวนับฟิล์มก็จะวิ่งเห็นไหมครับนี่ก็คือกล้องที่ใช้งานได้ปกตินะครับก็จะ วิ่งหนึ่ง ครับเนี่ยวิ่งไปเรื่อย นะครับ เนี่ยแล้วตรงเนี้ยเวลาใช้ถ้าเกิดเขาใส่ฟิล์มถูกเนี่ยตรงเนี้ยจะหมุนตามทุกครั้งที่เราขึ้นฟิล์ม เห็นไหมปึ๊บนะครับกดไป โอเคนะครับแล้วก็เวลาเราจะถอดฟิล์มออกก็ง่ายๆเลยกดปุ่มนี้หนึ่งที ปึ๊บลงไปนะครับกดหนึ่งที ถ่ายเสร็จแล้วกดสมมติผมถ่ายหมดแล้วกดไปหนึ่งทีปึ๊บนะครับแล้วก็ตัวนี้ ก็ดึงขึ้นแล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องยังไม่ต้องดึงขึ้นนะไม่ต้องดึงขึ้นนะถ้าดึงขึ้นนี่คือจบไปนะเปิดปุ๊บแสงเข้าจบนะหมุนก่อน หมุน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  จนได้ยินเสียงป๊อกก่อน เนี่ยคือหลุดละ หลุดแล้วนะครับคราวนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย แล้วเราก็เปิดฟิล์มขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหม ฟิล์มก็จะถูกเก็บเข้าไปในกักเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เอาฟิล์มไปส่งร้านนะครับ ตอนนี้ผมเอาฟิล์มเป็นนั่นไว้ก็ต้องเก็บไว้อย่างนี้นะครับเป็นไงใช้งานง่ายไหมนะครับแล้วตรงนี้ก็แบบว่าสวยกิ๊กๆเลยนะครับนี่ มีแค่รอยตรงนี้นิดหน่อยเองที่เขาเรียกว่าเป็น รอยเหมือนกับว่าฝุ่นนิดหน่อยตรงนี้เป็นคราบนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็เป็นมีคราบนิดหน่อยแต่มองแล้วชัดเจน ตัวเหลือบโฟกัสชัดเจนมากนะครับซึ่ง ตัว ดูความแตกต่างระหว่างสองรุ่นนี้นะครับตรงนี้ก็มีแค่ตัว GS นะครับที่ตรงนี้ต่างกันใช่ไหมตัวนี้ก็คือมีตัว GS นะครับนี่อีกตัวหนึ่งของผมนะครับก็ บอกว่าตัวนี้ก็คือ การทำงานประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาดู รูปที่ได้จากกล้องตัวนี้กันดีกว่านะครับจากกล้องรุ่นนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงซึ่งเขาบอกว่าไลก้าคนจนกับเลนส์ตัวนี้นะครับเลนส์ตัว 45 1.7 ตัวนี้นะครับยาชินอนตัวนี้ซึ่งหลายๆคนเนี่ยปัจจุบันเอามา ตัดงาเพื่อถ้าตัวกล้องพังตัดงาเอามาทำด้วยนะครับแต่ต้องบอกว่ากล้องรุ่นนี้นี่ถ้าเกิดระบบไฟเสียสามารถซ่อมได้นะเพราะว่าช่างที่ผมใช้ประจำเนี่ย เขาบอกเลยว่าค่าซ่อมก็ไม่ได้แพงระบบไฟยังพอหาอะไหล่ได้ 1,000 กว่าบาท 2,000 ไม่เกินนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเรามีปัญหาขึ้นมาอยากจะซ่อมนะก็สามารถซ่อมได้นะครับโดยทั่วไปก็โอเคนะครับแล้วยังไงก็ถ้าชอบนะครับฝาก Subscribe ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวไป เราไปดูภาพกันดีกว่าว่าภาพที่ออกมาเนี่ยไลก้าคนจนจริงหรือเปล่านะครับขอบคุณมากครับ